อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ งานกาชาดครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้มาแต่เช้าเลยครับมาแต่เช้าเลย งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เรามาเข้าดาวอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ พาเด็กๆมาเล่น คนละคัน บ๊ายบายกันเก้า เก้า ย้อนยุค สนุกของเราวันนี้งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษ รถปั๊มสนุกเขาละ ย่า สนุกว่า อ่า เล่นอะไรต่อ อ้าวไป นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวอะไรลองวัยรุ่นวัยรุ่น เอาไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวดู
ไอหมูเด้งนี่เอาอย่างเดียวเลยหมูเด้ง
รักขึ้นไหม
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว น้องหมูเด้งจะขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ น้องหมูเด้งขึ้นไปแล้วน้องหมูเด้ง ลำลึกลำลึกชิงช้าสวรรค์นึกถึงตอนเด็กๆเนาะ อ้าวตรงนี้อะไร หนมเบื้องครับหนมเบื้อง ของชอบของชอบ เบาหวานขึ้นแน่ๆ วันนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศรีสะเกษเนาะ
ศรีสะเกษระลึกถึงความหลัง
เออลึกถึงความหลังครับเราอยู่นี่เราอยู่ที่ศรีสะเกษครับศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเนาะมา
ชิงช้าสวรรค์
มามามาพาเด็กมา มาแล้วหมูเด้งมาแล้ว บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อย
นี่รอบเนี่ย กลัวไหม กลัวไหม
นมเบื้องครับนมเบื้อง อ้ำ อ้ำ นี่เรียบร้อยแล้ว
หัวใจเกี่ยวไหม กลัวความสูงหรือว่ากลัวความ
หัวใจจะวายวะท่าน สูงมาลูกสูงมา สูง เกาลัดเกาลัด หวานหวานครับ กินนมแล้วก็กินน้ำครับพี่น้อง คนเยอะเนาะนี่ขนาดกลางวันนะนี่ คนเยอะคนเยอะ มาจะกินอะไร เอาแล้วหมูเด้งหยุดแล้ววันนี้ เอาอะไรลูกเอาอะไร ไก่ครับไก่ หมูเด้งจะกินไก่คีบดีๆนะลูกมันจะตก อ่าหมูเด้งเรา มือก็ยังไม่ว่างนะ เอาเต็มที่เอาเต็มที่ ยำครับยำน่ากินน่ากิน ได้แล้วครับยำ จี๊ดจ๊าดยำยำยำ ยำดูยำดูหน้ายำมือยับ เดินโอ้ หมูอ้วน หมูเด้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้เรามาเสี่ยงโชคครับที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ
เด็กหญิงปานฟ้าจันทพัฒน์
เอาวันนี้เรา วันนี้มาเสี่ยงดวงถึงจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับตอนนี้ งานกาชาดครับงานกาชาด
ท่านนะครับ พระพนันศิลาอาจนะครับนายกเหล่ากาชาดนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน
เป็นหลอดยาดมเนาะ เป็นหลอดยาดม
ท่านเป็นนายกเหล่ากาชาดศรีสะเกษนะครับไม่ ไม่ สรรพากรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เออ ตอนแห้งดูมองคุณของพี่เสียงปากนี้ผมเล่าให้ได้ ขอบคุณท่านสรรพากรจังห ศรีสะเกษครับท่านสราวุฒิสุนินทองนะครับ
กลับมารับรางวัลแล้วตอนนี้มารับรางวัล เสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชค นี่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 
เชิญครับเชิญเชิญครับ
ไม่รู้ได้อะไรนะครับไม่รู้ได้อะไร
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านนายพงศ์สุขนิตนะครับก็ตอนนี้คือนายกเหล่ากาชาดครับ
รอรอลุ้นครับรอลุ้น
น้ำตาลงน้ำไป เพื่อคงหัวใจ
เห็นแล้วตะกร้า
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ รับโชคปีใหม่
วันนี้เรามาอุดหนุนงานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
กันยาหมูเด้งครับผมหมูเด้ง
มาไกลมากครับสวัสดีครับ
กันยานะครับ
เรียบร้อยหิ้วแล้วลุงลุงนังเลยดูหลายอย่างมาก
อยู่
นี่ครับเสื้อมีแต่งามๆเนาะโอ้งามอีหลีผ้าไหม สวยมาก อิ้วได้แล้วพี่น้อง กระแมกระแม
ข้าวอะไรอ่ะ
หมูเด้งจะกินนกครับหมูเด้งจะกินนก หมูเด้งจะกินนกครับตัวละสามสิบห้า นกกาทาบยักษ์ อ่าได้แล้วนกได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหกลางวันนะนี่ เจอได้แล้วกินแล้ว คนเยอะครับงานกาชาดคนเยอะมาก งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้
ของเราได้เลย
มะขามครับมะขาม
ขวดเดียว
มะขามหวานเนาะมะขามหวาน
เก็บไว้ได้นานเป็น
คนเยอะมากเลย
น้ำมัน
โอ้ยหมูเด้งนี่กินอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง โอเค กิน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  ครับ คลิปนี้งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับโอ้มากลางวันเลยคนก็เยอะเนาะโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องเสือหาญอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย